Hello. Good afternoon. Oh, hot. Hot, hot, hot. The rainbow. The rainbow. Has you the rainbow. ฝรั่งเพิ่นรดน้ำบ้านเพิ่นครับ ฝนร้อน ร้อนมาก The hot. Very hot. ค่ะ ค่ะ เออ ดีละ ดีละ หด หดลูก หดต้นกล้วยเด้อเด้อ หดแล้วเสร็จแล้วไปเอาตังค์เด้อ เออ ได้เลยละ เสร็จทำงานเสร็จก็ได้ตังค์ ต้นนั้นก็อย่าลืมเด้อ ต้นอินทผลัมเด้อ ที่เอาปลูกใหม่ข้างห้องน้ำอะ เดี๋ยวจะได้กินด้วยกัน ปลูกไว้ โอ้ มันแพงนั่นน่ะ อินทผลัมโลง 200-300 พุ้นเนาะ ไม่ใช่ถูกๆ นะ ปะโถ ไปท่านได้กินด้วยกันเนาะ หดไปตามแนวเด้อ ตามนะ ทางโน้นไม่ต้องหดแล้วแหละ ตรงถนนนู่น เออ ไม่มีละ เออ หดก็ต้น อิหยังก็ ลีลาวดี สองฝั่งหั่นแหละ ที่มียางครอบ เออ กับต้นมะยมเนอะ สองฝั่งเนอะ นอกนั้นก็ไม่ต้องแล้วแหละ ต้นเล็กๆ อย่างนี้ก็ไม่ต้องรดก็ได้ เอาเฉพาะหลักๆ เนาะ เอาเห็นเองรดแถวต้นนี่ ต้นอย่างนี้ไม่ต้อง นี่ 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 ไม่ต้องเนอะ
ดูว่ามันหด
เออ เอ็นดู เออ เองยังรู้จักเอ็นดูไม่ปึก เออ ทำบุญเนาะ ช่างมันเถอะเนาะ ถ้ามันฮ้องได้ มันว่าฮาอยู่นี่ บ่หดฮาอย่างนี้เนาะ ฮะ เอ๊ะ มันก็เข้าใจเหมือนกันนี่หว่า ทำบุญเนาะลูกเนาะ เอ๊ะ มันเข้าท่าดีว่ะ นึกว่า เอ๊ะ มันทำไมต้องหดอย่างนี้ด้วย หยอด เห็นฮอยมันหยอด ทำบุญเนาะ ถ้ามันฮ้องทักเป็นว่าฮาก็อยู่นี่ จอดปอดบ่หดให้ฮาอีกเนาะ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะทำท่าน้ำให้เนาะ ทำท่าน้ำให้นี่ เอาไม้เนี่ย ปักทำท่าน้ำให้ เด้อ หดตามแนวนี้นะลูกชาเด้อ เนี่ย จะได้ชุ่มเย็น เนี่ย ต้น อ้อ ปีชาลดให้ สุดยอด นี่เด้อ หดตามแนวเด้อชา หันหน้ามานี่หน่อยดิ ชา เออ พระเอกอะ เนี่ย ตามแนวเนี่ย เออ ไล่มาเรื่อยๆ เนาะ รู้เนาะ โอเค โอเค ชาว่ารู้ ชาว่าเข้าใจ ชาเข้าใจดี ว่าจะรดตรงไหน ด้วยความชำนาญ <laughs> รดน้ำแบบชำนาญเลย ปีชานี่ หลังเพิ่นก็รดน้ำของเปิ้นเนี่ย ขออนุญาตคลิปไลฟ์นะครับ ร้อน กลางเมษา เมษาพาเพลินเนี่ยไม่ใช่ร้อนนะเพลินเลยนะ ร้อนจนเพลินอ่ะ คิดเอาก็แล้วกัน ร้อนจนเพลินอ่ะ ต้นไม้หลับหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวปีชาก็ลดให้ จ้างเขาไว้แล้วครับ100 บาท เพื่อเป็นกุศโลบาย ให้ได้ตังใช้ เนี่ย ต้นจามจุรี เหลือแต่รอยในอดีตละ เหลือกระตอ เดี๋ยวเซ็นชื่อไว้นี้ ว่าตัดวันไหน เพื่อจะได้ จดจำตลอดไป คนเรามันมีหลายอย่างที่ต้องจำนะถ้าบันทึกไว้มันจะมีรอยบันทึกจารึกไว้ เหมือนสะพานเนี่ยไหม สร้างเมื่อ ประมาณ ธันวาเนี่ยนะ2556นี่56เห็นไหมเราเขียนไว้กับมือ จำได้ว่าธันวา แต่ตรงวันที่นี้โดนบะไปอ่ะ เลยว่าไม่รู้วันที่อะไร แต่2556แน่นอนครับ ไม่มีเหลือละ เหลือแต่ต้นเปา จามจุลี ไม่เหลือแล้ว เหลือแต่รอยจารึกในอดีต กับ ลีลาวดีครับ ที่ยังมีอยู่ นี่นะครับ ลีลาวดี